ชีวิตเราจะเบาขึ้นมากเลย จะไม่หนักไม่เครียดเหมือนอย่างที่เราเป็นอยู่ เพราะเราค่อยๆมองเห็นว่าจริงๆมันเป็นอย่างนี้มันเป็นกฎธรรมชาติ หน้าที่ของเราก็คือต้องแก้ไข ตามสติปัญญาตามเหตุปัจจัยที่ควรจะเป็น ทีนี้ถ้าหากว่าเราหมั่นดูอนิจจังจนกระทั่งใจมันชัดเพราะมันสัมผัส แล้วเราก็บอกเราพอเห็นแหละเห็น เราก็จะค่อยๆเห็นสภาวะของทุกขัง ทุกขังอันนี้ในกฎไตรลักษณ์กับทุกขังในอริยสัจสี่คนละอันนะ ในอริยสัจสี่นั่นทุกข์ นั่นหมายถึง ความจริงเกี่ยวกับเรื่องของความทุกข์ที่จะอธิบายถึงลักษณะอาการของความทุกข์ ว่าเป็นสิ่งที่ต้องกำหนดรู้ ที่มันเกิดขึ้นมันเป็นยังไงในเราเนี่ยข้างในเราเนี่ยแต่ส่วนทุกขังนี่หมายถึงสภาวะ ของความทนได้ยาก ความทนอยู่ไม่ได้ ของทุกสรรพสิ่งในโลกเลย ไม่ว่าเป็นวัตถุสิ่งของต้นหมากรากไม้พืชพันธุ์ธัญญาหารรวมทั้งเราด้วย
ทนได้ยากหมายถึงว่า
ทนอยู่ไม่ได้ มันทนอยู่ไม่ได้ก็เหมือนอย่างตัวเรา เราอยากจะหนุ่มตลอดเวลา แต่ว่ามันก็ทนไม่ได้คือว่ารักษาความหนุ่มเอาไว้นั้นไม่ได้
ครับ
ความหนุ่มนั้นมันจะต้องค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเป็นความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ความเป็นคนแก่ความชราจนกระทั่งสลายไปที่สุดนี่คือสภาวะของทุกขัง คือความทนอยู่ไม่ได้ ทนอยู่ไม่ได้ก็คือทนอยู่ตามสภาพเดิมไม่ได้
ครับ
เพราะมันเปลี่ยนแปลง เพราะมันเปลี่ยนแปลงมันจึงทนอยู่ไม่ได้
ครับ
ทีนี้ใจของ
เพราะอนิจจังก็เลยเกิดทุกขัง
ใช่ค่ะ
ครับมองตรงนี้ให้เห็น
ที่ ใช่เพราะงั้นมันถึงต้องเริ่มด้วยอนิจจัง
ครับ
ทีนี้คนเราเนี่ย พออะไรถูกใจมันจะเอาให้คงอยู่ทน เหมือนไอ้สร้างบ้านสวยงามขึ้นมาก็หวังให้บ้านเนี่ยมันสวยอย่างนั้นสะอาดอย่างนั้นเหมือนเมื่อวันขึ้นบ้านใหม่ มันจะผ่านไป10 ปีแล้วพอไหนตะกระเทาะสักนิดหนึ่งตรงไหนมันสกปรกสักนิดก็โอ้ยบ่นเป็นวักเป็นเวรปวดหัวตัวร้อนนี่เพราะไม่รู้จักทุกขังไม่รู้จักทุกขังก็เพราะไม่รู้จัก อนิจจัง เพราะฉะนั้นแทนที่จะไปบ่นไปว่าไปจู้จี้ให้ใจต้องหมองหม่นแล้วแก้ไขสิจะทำยังไงจะปรับปรุงยังไงให้มันมองดูเรียบร้อยงดงามเราก็ทำนี่คือสภาวะของทุกขัง ซึ่งเราจะดูได้จากทุกอย่างอีกเหมือนกัน ทีนี้ถ้าหากว่าผู้ใดก็ตามปฏิบัติที่ใจด้วยการ ศึกษาใคร่ครวญดูสภาวะของอนิจจังให้ชัดชัดชัดจนเห็นสภาวะของทุกขังทุกขังทุกขัง คือทนอยู่ไม่ได้ไม่ช้าไอ้ใจที่มันยึดมั่นว่าเป็นตัวเป็นตน เป็นนั่นเป็นนี่อยู่อย่างนั้นว่าเป็นอัตตามันก็ค่อยๆสลายคลายไป